พอแอดมินแจ้งน้องเขา น้องเขาก็ยังยืนยันว่าพี่ไม่นะ หนูเนี่ยอยู่กับเขานะคะ แล้วหนูก็เห็นว่าบัญชีของเขาเนี่ยเงินถูกโอนออกไปแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างคือ เขาก็โอนให้พี่น้องเขา แม่เขา เพื่อนเขา ทุกคนได้รับเงินหมด สวัสดีค่ะทุกคน เคสของวันนี้เนี่ยแปลกนิดนึงนะคะแอดมินไม่แน่ใจว่าน้องเขาเนี่ยเจอมิจฉาชีพหรือแค่แฟนหนุ่มเขาหลอกเพื่อดึงเวลาในการโอนเงินนะคะ เพราะน้องคนนี้เนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับแฟนหนุ่มที่อาบูดาบีสหรัฐเอมิเรตส์นะคะและตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนหนุ่มของเขาอยู่นะ คำถามของน้องเขาคือครั้งแรกเนี่ยน้องเขาถามว่าการโอนเงินจากต่างประเทศเข้ามาเมืองไทยนะคะใช้เวลากี่วันนะเพราะว่าโอนมาแล้ว2วันเนี่ยเงินก็ยังไม่เข้านะคะ ปกตินะคะ การโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยก็จะใช้เวลา 3-5 วันทำการนะคะแล้วแต่ว่าแอปที่เขาใช้โอนเนี่ยเป็นแบบไหนนะถ้าโอนผ่านระบบ SWIFT นะคะทั่วไปเนี่ยก็คือประมาณเร็วที่สุดก็คือ3วันนะ ช้าที่สุดก็คือประมาณ5วันอะนะยังไงก็คือธนาคารก็จะได้รับเงินแล้วล่ะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยธนาคารก็จะแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทแล้วเอาเข้าบัญชีของผู้รับเงินนะ แล้วก็จะหักค่าธรรมเนียมจากยอดเงินที่โอนเข้ามานะ ถ้านอกเหนือจากนี้นะคะอย่างเช่นว่ามีคนโทรมาบอกให้คุณไปจ่ายค่าธรรมเนียมค่าภาษีเนี่ยคือมิจฉาชีพหมดนะ แต่ปัญหาของน้องคนนี้ก็คือเขาบอกว่าพี่พอดีเขาโอนผ่าน PayPal แล้วเนี่ย ใส่อีเมล address ของหนูผิดนะ แล้วเขาเนี่ยโอนเข้าบัญชีธนาคารของหนูที่แบงก์กรุงไทยนะคะ อันนี้ต้องแยกเป็น2ประเด็นนะคะคือปกตินะแอป PayPal นะคะ จะเป็นการโอนเงินระหว่างบัญชี PayPal เข้าบัญชี PayPal ผ่านอีเมล address นะ แต่น้องแจ้งมาครั้งแรกบอกว่าเป็นการโอนผ่าน PayPal Business เข้าบัญชีโดยตรงของน้องเขานะคะ แอดมินจะแยกพูดอย่างนี้นะคะถ้ากรณีที่โอนผ่านบัญชี PayPal เข้าบัญชี PayPal เนี่ยหมายถึงว่าทั้งผู้ส่งเงินและผู้รับเงินเนี่ยต้องมีบัญชีกับ PayPal อยู่แล้วนะคะคุณถึงจะโอนผ่านอีเมล address ได้นะ แล้วถ้าเกิดว่าใส่อีเมล address ผิดนะคะเงินจะไม่ถูกโอนตั้งแต่ต้นทางแล้วล่ะนะมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าโอนผ่านแล้วแต่ใส่อีเมล address ผิดนะ ส่วนประเด็นที่2เนี่ยก็คือแจ้งมาว่าโอนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงนะคะถ้ากรณีที่เขาโอนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงเลยก็แสดงว่าถึงแม้คุณจะใส่อีเมล address ผิดนะก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะคะธนาคารก็จะเอาเงินเข้าได้นะเพราะธนาคารก็จะดูจากเลขที่บัญชีชื่อผู้รับเงินนะคะแล้วชื่อธนาคารเนี่ยถูกต้องไหมถ้าถูกต้องก็สามารถเอาเงินเข้าให้เลยนะ ทีนี้ พอหลังจากนั้นเนี่ย อาทิตย์หนึ่งผ่านไปนะคะน้องเขาก็มาถามอีกว่าพี่หนูยังไม่ได้รับเงินทำไงดีนะคะเพราะว่าตัวหนูเองเนี่ยก็อยู่กับแฟนหนุ่มหนูก็เห็นเขาโอนต่อหน้าเลยนะคะ แอดมินก็เริ่มงงแล้วล่ะว่า ตกลงเนี่ยคุณเจอมิจฉาชีพหรือว่า มีตัวตนจริงๆนะคะทำไมที่พูดมาเนี่ยมันฟังดูแล้วแปลกๆนะคะ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ แอดมินก็เลยแจ้งน้องเขาไปว่าอย่างนี้ไหมคุณให้แฟนของคุณเนี่ย เอาเลขที่ใบเสร็จนะคะไปเช็คกับธนาคารส่งเงินนะคะ แล้วหลังจากนั้นน้องคนนี้ก็แจ้งเข้ามาอีกว่าพี่ไปถามแล้วนะ ธนาคารบอกว่าให้เราไปแจ้งความเพราะเงินก้อนนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะคะ แล้วแฟนของน้องเขาเนี่ยก็ต้องไปขึ้นศาลอีกทีหนึ่งเดือนหน้าด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยใบแจ้งความก็ไม่ได้นะคะแล้วน้องเขาเองนะก็รู้สึกงงมากว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมาจับเขาทำไมนะคะเงินแค่นี้มันไม่ได้เยอะนะคะยอดเงินที่น้องเขาโอนเนี่ยก็แค่ 30,000 เหรียญนะคะ 30,000 เหรียญน่ะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณล้านกว่าบาทนะคะพอแอดมินได้ยินแบบนี้นะคะแอดมินบอกทุกคนได้เลยนะคะว่าน้องเขาโดนหลอกแล้วล่ะนะ ทำไมแอดมินกล้าพูดอย่างนี้คะ หนึ่งนะคะ ธนาคารเนี่ยเราไม่มีหน้าที่บอกใครว่าใครฟอกเงินนะอันนี้ทุกคนจำไว้นะถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยมีใครมาแจ้งคุณว่าคุณเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะแล้วก็บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยผิดหมดนะคะธนาคารไม่มีหน้าที่นี้นะคะ ธนาคารเนี่ยมีหน้าที่แค่รายงานเข้าไปในระบบอย่างเดียวนะคะ อย่างเก่งก็แค่สอบถามว่าเงินนะเนี่ยเป็นค่าอะไรนะคะ สำหรับตัวลูกค้าเองเนี่ยถ้าคุณได้รับเป็นเงินให้เปล่าคุณก็แจ้งไปว่าเป็นเงินให้เปล่านะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นค่าสินค้าค่าซื้อบ้านนะหรือค่าอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณก็แค่แจ้งธนาคารตามที่ คุณตกลงกันนะคะว่าเป็นค่าอะไรนะ หรือว่าจะเป็นค่าเงินกู้ยืมอะไรก็แล้วแต่นะได้หมดนะคะ แล้วธนาคารก็แค่ทำหน้าที่รายงานเข้าระบบนะคะซึ่งทุกประเทศเนี่ยเขาต้องให้รายงานอยู่แล้วล่ะนะ แล้วทำไมน้องคนนี้เนี่ยพอเขาไปถามธนาคารแล้วธนาคารแจ้งเขาว่าเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินใช่ไหมอันนี้แหละคือมีพิรุธแล้วล่ะนะคะ สองก็คือ ธนาคารจะไม่บอกให้คุณไปแจ้งความนะนอกเสียจากว่าคุณถูกมิจฉาชีพนะหลอกโอนเงินออนไลน์นะแล้วต้องให้ธนาคารเนี่ยอายัดบัญชีของลูกค้านะคะอันนั้นแหละจะเป็นขั้นตอนที่ธนาคารจะแจ้งให้คุณว่า คุณต้องไปแจ้งความลงบันทึกก่อนนะไม่อย่างนั้นเนี่ยธนาคารทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะธนาคารเนี่ยเป็นแค่ผู้ดูแลเงินนะไม่ใช่เจ้าของเงินนะคะ เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยไม่สามารถที่จะไปหักเงินออกจากบัญชีลูกค้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ทีนี้คือเขาบอกว่าต้องไปขึ้นศาลอีกนะคะอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะเพราะว่าอะไรถ้าวันนี้เนี่ยคุณเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินจริงๆนะคะ ธนาคารจะไม่แจ้งคุณนะคะ แต่ธนาคารจะรายงานเข้าไปในระบบนะคะ แล้ว สำนักงานเนี่ย ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะคะหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบเนี่ยเขาก็จะไปดูเส้นทางการเงินนะคะมาดูว่าคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินจริงหรือเปล่านะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะออกหมายจับให้คุณถึงจะไปขึ้นศาลนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยจะไปขึ้นศาลได้ยังไงถูกไหมอันนี้แหละคือขั้นตอนผิดหมดเลยไงนะ แล้วทีนี้นะ พอแอดมินแจ้งน้องเขาน้องเขาก็ยังยืนยันว่าพี่ไม่นะหนูเนี่ยอยู่กับเขานะคะ แล้วหนูก็เห็นว่าบัญชีของเขาเนี่ยเงินถูกโอนออกไปแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างคือ เขาก็โอนให้พี่น้องเขาแม่เขาเพื่อนเขา ทุกคนได้รับเงินหมดทำไมมีแต่หนูไม่ได้รับเงินนะคะ แอดมินก็เลยบอกน้องเขาว่าคุณช่วยส่งใบเสร็จมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ทีนี้คือพอส่งใบเสร็จมานะคะแอดมินตกใจหมดเลยนะคะ ใบเสร็จใบนี้เนี่ยขึ้นต้นด้วยว่า invoice นะคะแล้วก็ บิลเนี่ยส่งให้ใครนะคะก็จะเป็นชื่อบริษัทนะคะแล้วก็ส่งของไปให้ใครนะคะก็จะเป็นชื่อบริษัทอยู่นะแล้วก็มียอดเงินนะคะหลังจากนั้นเนี่ยตรงรายละเอียดเนี่ยก็ไปใส่ว่า เป็นการโอนเงินให้น้องคนนี้นะแล้วก็ไปใส่คำว่า house ก็คือค่าบ้านนะคะ และไปใส่ว่า unit คือ1นะคะยอดเงินคือ 15,000 เหรียญนะคะ แล้วก็รวมคือ 30,000 เหรียญนะคะ โอ้ยทุกคนคะใบเสร็จธนาคารจะไม่ใช่อย่างนี้นะคะ แบบนี้คือใบเสร็จขายซื้อขายสินค้านะคะไม่เกี่ยวข้องกับธนาคารเลยนะคะ แต่ปัญหาคือน้องเขายืนยันว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในประเทศอาบูดาบีกับแฟนของเขานะคะ แอดมินก็ได้แค่เตือนว่าให้คุณระวังนะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรนะ แต่ที่แน่ๆก็คือ สิ่งที่คุณเล่ามานะคะกับใบเสร็จที่คุณส่งมาเนี่ย มันไม่ใช่เป็นใบเสร็จของธนาคารและขั้นตอนของธนาคารนะคะ ยังไงเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยระวังด้วยนะคะ โอเคเรื่องเงินเรื่องทองก็ไม่เข้าใครออกใครนะคะ อย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆนะคะนะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย